น้องขอมาอีกแล้วโจทย์คือกาแฟสดแก้วละ
โจทย์
สี่สิบห้า เครื่องระดับกลาง ชงประมาณ หนึ่งร้อย แก้วต่อวันกลิ่นหอมพรีเมียม
กิน
รสชาติเข้มสู้นมซีรีส์อัปเกรด
กับ
ถึงเครื่องผมจะเล็ก แต่กาแฟผมอร่อยมากนะครับ Let's go เริ่มทำกัน step แรกเหมือนเดิม ชั่งเมล็ดกาแฟ เพื่อควบคุมคุณภาพให้อร่อยเท่ากันทุกแก้ว โดยชุดเครื่องขนาดกลาง เฮียจะชั่งด้ามชงก่อน จากนั้นกดที่เครื่องบด auto จะรวดเร็วมาก เครื่องบดตัวนี้เป็นใบมีดไทเทเนียมอัปเกรด บด ยี่สิบ กรัม ใช้เวลาเพียง แปด วิ รสชาติที่ได้จะคมชัด กลิ่นหอมฟุ้ง และที่สำคัญบดได้ละเอียดสม่ำเสมอ ช่วยให้แรงดันไหลผ่านโดยง่ายและทั่วถึง ตรงนี้ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญ ถ้าเครื่องบดดี ชงยังไงก็อร่อย คราวนี้จะชงร้อยหรือสองร้อยแก้วก็สบาย ใส่กาแฟตาม step เกลี่ยเคาะหมุนกดจากโจทย์ที่น้องให้มา อยากได้รสชาติพรีเมียม ต้องใช้การชง bottomless แบบอัปเกรดเฮียใช้เป็นรุ่น อี ห้าสิบแปด ใส่ผงกาแฟ ยี่สิบ กรัม รสชาติที่ได้จะเข้มข้นเหมือนเครื่องชงหลักแสนเลย สำหรับมือใหม่แนะนำให้ชั่งช็อตกาแฟพร้อมกับจับเวลา เพื่อควบคุมคุณภาพของช็อตกาแฟที่สกัดได้ โดยถ้าเราสกัดนานเกินไป รสชาติที่ได้จะขมไหมถ้าสกัดเร็วไป รสชาติที่ได้จะจืดจาง ตรงนี้ต้องปรับเบอร์บดให้เหมาะสมกับเมล็ดกาแฟที่ใช้ ค่อยๆฝึกนะ ถ้าจับหลักได้ก็ง่ายนิดเดียว สู้ๆ แก้วนี้เป็นเมนูลาเต้แยกชั้น นมสด สามสิบห้า หวานกลาง นมข้น ยี่สิบห้า สูตรพรีเมียมครีมเหลวกล่องแดง สามสิบ เติมนมสดที่ช็อตกาแฟ สิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน เวลาทำเมนูแยกชั้น สีจะสวย ค่อยๆรินน้ำกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า จังหวะนี้ถ้าลูกค้าเดินผ่าน บอกเลย โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ เห็นกาแฟและอุปกรณ์แวบๆ ที่ร้าน Number สามสิบหก ทุกช่องทาง ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ